เอาล่ะครับ สวัสดีครับทุกท่านพบผม Führer Kanner นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> คุณผู้ชมคือชื่อใน Play Store เนี่ย ชื่อเกมมันชื่อว่า Survival and Raft Crafting in the Ocean แต่โลโก้อันนี้เขายังไม่เปลี่ยนเลยครับ มันยังเป็นชื่อเก่าเลย มันชื่อ Survival and Craft ก็เอาเป็นว่าเราอยู่ในเกมSurvival and Raft Crafting in the Ocean นะครับผม ก็วันนี้ก็มาตามคำขอนะครับ เป็น tutorial ในการสร้างบ้าน 2 ชั้นนะครับ เราจะสอนรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างบ้านในแต่ละชั้นขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน world นะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้เป็นโหมด Creative นะครับ ก็ <laughs> ถ้าผมไปสร้างในโหมด Survival เนี่ยสงสัย <laughs> 3 ชาติครับกว่าจะเก็บวัสดุมาสร้างได้ ผมบอกตรงนะเกมนี้แม่งโคตรเปลืองไม้เลย เปลืองวัสดุไม้มาก แล้วก็เชือกอีกอย่างหนึ่งด้วย 2 อย่างนี้คือแบบโคตร basic เลย เกือบทุกอย่างต้องมีครับ เกือบทุก item เกือบทุกสิ่งปลูกสร้างเนี่ย โอ้โห แหม ก็อยากจะให้ผู้พัฒนาเกมเนี่ย น่าจะหาอะไรมาทดแทนนะครับ เพราะว่าแบบนี้มันแบบเปลืองเกินไป ผมว่า โอ้โห แล้วกว่าจะเกี่ยวได้ เนาะ เอาเป็นว่าเรามา <laughs> เข้าเรื่องดีกว่าครับ ถ้าใครอยากได้โหมด Creative ก็ เติม pearl เอานะครับ หรือว่าจะนั่งดูโฆษณาจนตาแฉะเอาก็ได้ แล้วค่อยซื้อมาราคาพันกว่าครับ พันกว่า pearl นะ ไม่ใช่พันกว่า shell โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลางั้นเรามาดูวิธีการสร้างชั้น2ดีกว่าครับ การที่เราจะสร้างชั้น2เนี่ย อันดับแรกเลยคือเราต้องมีบันไดไปสู่ชั้น2ครับ จะสร้างเป็น stair หรือจะสร้างเป็น ladder ก็ได้นะครับ 2 อย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เราเลือกที่จะสร้าง stair ขึ้นมาก่อนครับ เดี๋ยวผมพอ หมุนก่อน สมมุติเราจะต่อเติมบ้านออกไปทางด้านนี้ เราก็หันบันไดออกไปครับ โอเค ให้มันหันเฉียงไปทางด้านนี้ โอเคครับ ตอนนี้เรามีบันไดไปสู่ชั้น2แล้ว ทีนี้ครับ เราก็ต้องมาใช้ตัวนี้ครับ นี่เลย ใช้ sail ครับ sail หรือซิล ถ้า <laughs> อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ ไม่ได้ฝึกปรือมานานแล้ว แต่ถ้าเราเลือกที่จะสร้างตอนนี้เนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นว่า มันไม่ให้สร้างแล้ว มันขึ้นเป็นตัวแดงๆแบบนี้ใช่ไหม หลายๆคนก็อาจจะงงนะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ให้เราสร้างในตัวนี้วะ คืออย่างนี้ครับ ก่อนที่เราจะสร้างเพดาน ผมขอเรียกว่าเพดานแล้วกันนะ มันง่ายดี <laughs> เราต้องสร้างตัวที่จะมายึดกับตัวเพดานก่อนครับ เราจะสร้าง กำแพงก็ได้ หรือจะใช้ คอลัมน์ก็ได้ ที่เป็นเสาเอาไว้ยึดเพดานนะครับ เดี๋ยวผมลองสร้างกำแพงให้ดูก่อนแล้วกันนะ โอเค โอเค ตอนนี้เรามีกำแพงฝั่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราลองกลับไปสร้างเพดานนะครับ ว่าตอนนี้มันจะยังแดงอยู่ไหมหรือให้สร้างได้แล้ว ขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้เราก็สร้างเพดานชั้น2ได้แล้วครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ การที่เราจะมีเพดานเนี่ย เราต้องมีกำแพงหรือไม่ก็มีเสาเอาไว้ยึดเพดานก่อนนะครับ ถ้าเราไม่มีไอ้สิ่งเหล่านี้เพดานมันจะลอยอยู่โดดๆไม่ได้ครับ <laughs> ก็ถูกของเขานะ เขาก็สร้างกฎฟิสิกส์ออกมาได้ดีอย่างนะ ใช่เหรอวะ <laughs> แล้วก็ระยะห่างที่เพดานมันสร้างออกมาห่างจากกำแพงได้เนี่ย มันห่างได้สูงสุดแค่2บล็อกนะครับ ถ้าห่างออกไปมากกว่านี้มันก็จะไม่ให้สร้างเหมือนเดิมนะครับ เว้นเสียแต่ว่าเราจะใช้เสาหรือจะมีกำแพงอีกฝั่งหนึ่งคอยต่อรอรับกันนะครับ เนี่ย ถ้ามีกำแพงอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ เอาสร้างผิดอีกเวรกรรม <laughs> ขออภัยครับแหม มือมันลั่น มือมันลั่น มีกำแพง2ฝั่งแล้วใช่ไหม แล้วก็ เพดานอยู่ไหนวะ โอเค เราก็ต่อเพดานออกมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ เห็นนะครับว่ามันห่างได้2บล็อกแค่นั้นครับ มากกว่านี้คือแบบไม่ได้แล้วอะ โอ้โห คือแบบต้องวางผังให้ดีๆนะครับ เวลาจะสร้างชั้น2 ถ้างั้นนี่ลำบากเอาเรื่องเลยนะครับ ผมเตือนไว้เลย เดี๋ยวผมจะลองใช้เสาดูนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่า เราต้องกะระยะยังไง คือเสาเนี่ยครับ มันจะมีระยะ ของการวางเพดานก็รอบมันเลยครับ เป็น8ทิศ ผมจะวางห่างเท่านี้แล้วกัน เป็นการออกแบบที่ดีมากเลย <laughs> วางไว้หน้าบันไดเลย <laughs> ถ้าเราวางไว้แบบนี้เราก็จะสร้างเพดานต่อได้นะครับ โอเคเนาะท่านผู้ชม โอเค จะเห็นนะครับว่า ต้องสร้างจากแกนก่อนด้วย มันถึงจะต่อออกมารอบๆได้นะครับ ต้องวางเพดานที่แกนเสาก่อนด้วย ทีนี้เราก็จะมีชั้น2 ชั้น3 ชั้น4 ขึ้นไปเรื่อยๆครับ สเต็ปการสร้างชั้นอื่นๆก็ทำแบบนี้นะครับ ขอแค่คุณมีกำแพงแล้วก็มีเสาวางในลักษณะที่ถูกต้อง อย่าลืมนะครับว่า เพดานห่างจากกำแพงได้2บล็อก แล้วก็ เพดานห่างจากเสาเนี่ยได้ระยะบล็อกหนึ่งจำอย่างนี้ง่ายๆแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะทำภาพสรุปมาอีกทีนะครับ เพื่อที่จะได้ เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างชั้น3ให้ดูอีกสักชั้นแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อมีคนไม่เชื่อ <laughs> ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ดูนะครับว่ามันสร้างขึ้นไปได้สูงสุดกี่ชั้นนะครับสำหรับเกมนี้ถือเป็นสถิติเป็นโบนัสให้แล้วกันนะ <laughs> สำหรับคลิป tutorial คลิปนี้นะครับ โอเค เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมนะครับได้สร้างชั้นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผลปรากฏว่าผมสร้างจนมาถึงชั้นที่ 17 นะครับ ตรงเพดานตรงนั้น แล้วทีนี้เกมมันก็บั๊กเว้ยผมก็ทำอะไรต่อไม่ได้เลยต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ ก็ผมปรากฏว่าพอเข้ามาใหม่รอบนี้ปุ๊บมันเหมือนมีเพดาน body block อะ <laughs> body block ตัวเราไม่ให้บินสูงขึ้นไปกว่านี้นะครับเนี่ยผมกำลังบินขึ้นไปมันก็ไม่ให้ไปนะครับ คือมันเหมือนสุดอยู่ที่ประมาณชั้นที่ 25 นะครับ ไม่ดิ ชั้นที่ 24 ดิ เพราะว่าเราขึ้นชั้น 25 ไม่ได้อะท่านผู้ชม ผมพยายามบินขึ้นไปที่ชั้น 25 หลายรอบแล้ว แต่มันก็บั๊กร่วงลงมาเหมือนมันจะให้สุดแค่เพดานอยู่ที่ชั้น 25 แล้วก็ให้เรามีพื้นที่ใช้สอยใน <laughs> ให้มีพื้นที่ใช้สอยในชั้นที่ 24 นะครับ ก็สรุปได้นะครับว่าเกม Survival on Raft เนี่ยนะครับ มันให้เราสร้างได้แค่ 25 ชั้นครับท่านผู้ชม ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้นะครับ ก็เนี่ยครับก็เป็นสิ่งปลูกสร้างที่สูงที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้นะครับ <laughs> ไม่น่ามีใครสร้างได้สูงกว่าผมแล้วเพราะผมแม่งมีบั๊กแถมมาด้วยอีก2ชั้นคือชั้นที่ 26 27 เนาะก็เป็นว่าเนี่ยครับก็เป็นขีด limit ของการสร้างชั้นแต่ละชั้นในเกมเกมนี้นะครับผม ทีนี้เราไปดูสรุปกันดีกว่าว่าการที่เราจะต้องสร้างบ้านขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้นเนี่ยมันจะประกอบด้วยอะไรกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลย อย่างแรกเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะต้องมีตัวที่จะพาเราเนี่ยขึ้นไปที่ชั้นที่2แล้วก็ชั้นต่อๆไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นบันไดนั่นเองครับ ซึ่งเราจะสร้าง stair หรือจะสร้าง ladder ได้แล้วแต่คนสะดวกเลยนะครับท่านผู้ชมใช้แบบไหนแล้วสะดวกแล้วก็สบายกายสบายใจก็ใช้ไปเลยครับ แล้วก็เราจะขาด2สิ่งนี้ไม่ได้เลยครับก็ไม่เน้นนะครับว่าจะต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะเป็นทั้ง2อย่างก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเอาไป custom เอาเองนะครับเอาเป็นว่าเราจะต้องมีกำแพงครับหรือไม่ก็เสาจะมีทั้ง2อย่างก็ได้หรือใครถนัดอะไรก็จะสร้างแบบนั้นก็แล้วแต่ครับแล้วแต่จะดีไซน์ออกมาแต่ถ้าหากว่าไม่มีทั้ง2อย่างเนี่ยเราจะไม่สามารถต่อเพดานไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขนาดความกว้างที่มันรองรับได้แต่ละอย่างดีกว่า เรามาดูที่กำแพงก่อนเลยนะครับกำแพงเนี่ยโดยทั่วไปแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีความกว้างที่สามารถสร้างเพดานออกมาได้เนี่ย2บล็อกด้วยกันนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยเซียนแล้วแล้วก็รู้จักการวางระบบเป็นอย่างดีกำแพงด้านแค่ด้านเดียวนะครับเนี่ยแค่อันเดียวแค่เนี้ยมันจะสามารถสร้างเพดานที่มีความกว้างได้สูงสุดถึง 5x4 บล็อกด้วยกันนะครับผมเนี่ยโชว์เลยเป็นไงนี่ขนาดใช้กำแพงอันเดียวเนี่ยโคตรกว้างเลยครับท่านผู้ชมดูดิโอ้โห ต่อไปก็มาดูกันที่เสานะครับ เสาหรือคอลัมน์เนี่ยจะสามารถรองรับเพดานได้ทั้งหมดถ้านับจากแกนเลย <laughs> ถ้านับจากแกนกลางออกมานะครับ จะมีความกว้าง3คูณ3บล็อกด้วยกันนะครับ ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ เนี่ย เพดาน เนี่ยครับ สร้างไม่ได้ครับ เป็นตัวแดงแล้วมันไม่ให้สร้างนะครับ เสามันรองรับได้เท่านี้เองครับผม แหม น่าเสียดายจริงๆเลย มันน่าจะกว้างกว่านี้เนาะ <laughs> อย่างนี้ต้องสร้างหลายเสาเลยเวลาสร้างโถงกว้างๆทีนะ โอ้โห แล้วก็มีข้อสังเกตอยู่อีกอย่าง2อย่างครับ ก็คือถ้าถึงแม้ไอ้ตรงกำแพงฝั่งนี้ ถึงแม้ว่าเราจะต่อเพดานออกไปได้อีกตั้ง2บล็อกนะครับ ฝั่งที่มีน้ำเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีตัวพื้นหรือตัวฟลอร์นะครับ เราจะไม่สามารถสร้างเพดานออกมาได้เลยครับท่านผู้ชม มันจะไม่สามารถสร้างสิ่งที่ยื่นออกมาได้เลย ดูนะ เนี่ยครับ มันไม่ให้สร้าง ฝั่งอื่นยังสร้างได้นะท่านผู้ชม เนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวายังสร้างได้ แต่ส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวพื้นตัวฟลอร์เนี่ย มันไม่ให้สร้างนะท่านผู้ชม เกมมันออกแบบมาอย่างนี้ ผมก็งงงงงงเหมือนกัน โอ้ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยวันเนี้ย ผมก็งงเหมือนกันครับว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสร้างฟลอร์ดูนะ ว่ามันจะต่อมาได้ไหม ถ้าสร้างแล้วอะ สร้างฟลอร์แล้ว เนี่ยท่านผู้ชม ต้องมีฟลอร์ก่อนครับ ถึงจะสร้างออกมาได้ แล้วก็ในกรณีเดียวกันกับการที่ถ้าหากว่าไอตัวฟลอร์เนี่ยถูกทำลายไป ทุกอย่างที่อยู่บนมันก็คืออยู่ชั้นบนทั้งหมดของไอตัวเนี้ย มันก็จะถูกทำลายลงไปด้วย เนี่ยดูนะครับท่านผู้ชม เนี่ย แล้วอย่างเงี้ย ถ้าสมมุตินะ ถ้าฉลาม ถ้าเราไปเล่นในโลก Survival นะ ถ้าฉลามเนี่ยมันว่ายมาแดกแพเราอย่างเงี้ย มาแดกตรงฟลอร์เราอย่างเงี้ย สิ่งปลูกสร้างทุกอย่างที่เราสร้างไว้เป็นสิบๆชั้นแม่งก็หายหมดเลยเว้ย โอ้โห คิดดูครับท่านผู้ชมอันตรายขนาดไหนเวลาสร้างบ้านออกแบบให้ดีครับ เนี่ยถ้ามันแดกแพนี้ปุ๊บโอ้โหหายหมดเลย ถ้าเราสร้าง10ชั้นมันก็แหว่ง10ชั้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังใหญ่กันบ้างว่าถ้ามันแดกไปแล้วมันจะเป็นยังไง เนี่ยแล้วถ้าวันดีคืนดีฉลามมันมาแดกตรงที่มีบันไดพอดีด้วยเลย เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหหายหมดเกลี้ยง ผมบอกเลยว่าหายเกลี้ยง แล้วสมมุติถ้ามันกินไอ้ตรงที่มีเสาด้วยนะ หาย และตัวที่เสามันคอยยึดมันคอยค้ำจุนไว้ก็หายเหมือนกันนะผู้ชม โอ้โห งานงอกเลยนะครับแบบนี้ เพราะนั้นผมแนะนำนะครับ ให้วางแนวไม้แนวฟลอร์เนี่ย กั้นออกมาอีกทีเป็นพื้นที่กันชนไม่ให้ฉลามมันแดกนะครับ เนี่ย วางกั้นออกไปแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ขอแนะนำไว้ก่อนเลยว่าให้วางฟลอร์กันออกมาชั้นหนึ่งให้ฉลามมันแดกให้พอใจเลย เพราะว่าไอ้ชั้นนอกที่เราวางกันไว้เนี่ย มันกินไปเท่าไหร่เราก็ยังสร้างทดแทนได้ แต่ถ้ามันกินเข้ามาถึงเนื้อในบ้านอย่างเงี้ย ไอ้ตรงที่เราสร้างเป็นชั้นๆไว้เนี่ย ถ้ามันกินสำเร็จแล้วก็โอ้โห งานงอกท่านผู้ชมผมบอกเลย สิ่งที่เราสร้างไปเป็น10 10ชั้นมันจะสูญเปล่าแล้วเราก็จะต้องมานั่งสร้างใหม่ซ่อมแซมไปเรื่อยๆ แล้วทรัพยากรมันก็หายากด้วยนะครับ ก็ถือว่า ติดไว้ครับฝากไว้ให้เป็นข้อควรระวังหรือจะเพิ่มหนามก็ได้ เพิ่มหนามเดี๋ยวผมหาหนามก่อน หนามอยู่ไหนวะ นี่ครับเพิ่มสไปซ์เพิ่มหนาม โอ้โหเอาตกน้ำอีกปะโถลืมบินโทษ <laughs> โทษครับโทษครับ เนี่ยหรือเราจะสร้างหนามเพื่อป้องกันไม่ให้ฉลามมันมากินก็ได้ครับ เนี่ย สร้างไว้รอบๆบ้านเลย แต่ถ้าจะเอาอุ่นใจไว้ก่อนก็ทำตามที่ผมบอกเลยครับ สร้าง ชั้นออกมาชั้นหนึ่งเนี่ยให้เป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้แหละ มันจะได้ป้องกันการสูญเสียของตัวบ้านเรานะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนสร้างบ้านแล้วก็สอนสร้าง ชั้น2แล้วก็อีกหลายๆชั้นขึ้นไปนะครับ แล้วก็ข้อที่ควรระวังทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวง ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่า มันคงจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับ ที่อาจจะสงสัยแล้วก็หาทางออกไม่ได้ ก็ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกท่าน